ตัวนี้เป็นเครื่อง เป่าลมร้อนแล้วก็เป็นแวคคัมดูดนะครับ ตอนนี้ มีปัญหาครับ เป็นเครื่องมือใช้งานครับ มีปัญหาก็คือ เสียงดัง เสียงดังมาก ครับ เสียงดัง เดี๋ยวเราจะมารื้อดูนะครับว่าอะไรมันพัง ปรับลมไม่ขึ้นนะครับ เสียงดังเงียบหายไปแล้วครับ เดี๋ยวดังมาอีก ครับเดี๋ยวเรามารื้อกันนะครับ ครับเมื่อเปิดฝาออกนะครับ ก็จะมา ดูข้างในกัน อันนี้เป็น ปั๊มแวคคัมนะครับ มอเตอร์แวคคัมอันนี้จะเป็น มอเตอร์เป่าลมร้อน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะปั๊มดูนะครับ ว่ามีปัญหาอะไรเปล่า เสียงดังแปลกๆนะครับ อ้าว หลุดมาเลยนะครับ ครับเห็นไหมครับ ข้างในมันแตกแล้วครับ เห็นว่ามันแตกแล้ว เรามาแกะอีกข้างนะครับ ผมว่ามันพังแล้วแหละแตกแล้ว ครับเห็นไหมครับ ได้แม่เหล็กมาใช้แล้วครับ แตกแล้วครับเดี๋ยวคงต้องหาตัวปั๊มตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมไปหา ปั๊มตัวเก่าๆก่อน ได้มาเลยครับปั๊ม เป็นปั๊มของเครื่องเป่าลมร้อนจีนนะครับ ซึ่ง วงจรมันพังแล้วล่ะแล้วก็เราก็เอาปั๊มมันมาใช้ นะ สภาพก็ยังโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ เปลี่ยนปั๊มตัวนี้ นะครับ ต้องมา รื้อปั๊มตัวนี้ก่อน อันนี้ เราไม่ต้องใช้แล้ว อันนี้เป็น ตรงหาปุ๊บเลยเขาก็บอกว่ามียี่ห้ออื่นมีรุ่นอื่น ครับ สี่ตัวนี้ออกด้วยนะครับ ครับออกมาแล้วนะครับ ปลดสายด้วยนะครับสายไฟ สายไฟ ออกหมดแล้วนะครับก็เหลือพื้นที่โล่งๆนะครับพอที่จะลองใส่ปั๊มตัวใหม่ได้ไหมเดี๋ยวดูกันนะครับ ครับ เดี๋ยวอาจจะต้องมีการ เปลี่ยน ตำแหน่งเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ปั๊มมันลงได้พอดี นะครับ ดูก่อนว่ามอเตอร์ตัวนี้ใช้ไฟเท่าไหร่อ๋อเขียนบอกด้านล่างนะครับ220 โวลต์ ครับจริงๆก็ ขันน็อตมาแล้วเปิดก็จะเจอ ขดลวด2อัน ทำอะไรกันอยู่ ตัดนะครับ ทำอะไรกันอยู่อยากรู้ว่าทำอะไรกันอยู่ อนุกรมกันอยู่นะครับน่าจะเป็น ขดลวด110 110 2ก้อน2ขดนะครับ วันนี้มันใช้ไฟ220ผมแอบไปหาข้อมูลมาแล้วตอนนี้ ขายที่ eBay นะครับแต่ว่าเป็นไฟ110เรามาวัด ขดลวดกันก่อนนะครับได้เท่าไหร่อันนี้มันไฟ220ใช่ไหมครับ ขดหนึ่งมัน90โอห์มนะครับอันนี้ เท่ากันประมาณ87โอห์ม ถ้า2ขด ประมาณ178โอห์ม สำหรับตัวใหม่ที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปเนี่ย ใช้ไฟ220เหมือนกันนะครับดูว่าโอห์มเท่าไหร่ โอ้390เลยนะครับ390น่าจะกิน ดูหัว connector นะครับ ออกแบบมาคล้ายๆกันนะครับ เสียบตำแหน่งเดิมนั่นแหละครับ เสียบปลั๊กนะครับ เปิดไฟ ทำงานนะครับ อันนี้เรามากด มันจะมี hot air ครับกับ vacuum ทำงานได้นะครับ ลมออกด้วยครับ ลมออกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราประกอบกันดีกว่าครับ เราต้องมาดูว่า ฐานของสองตัวเนี่ยมันใส่ด้วยกันได้ไหมครับ อันนี้มันมีระยะที่ต่างกัน นะครับ อันนี้ของตัวเก่าระยะกว้างกว่า อันนี้ตัวใหม่มีแค่นี้นะครับ แต่มีโช้คอยู่ข้างในแล้ว วิธีการถอดเขาถอด โช้คได้ครับ แต่ตัวเนี้ยมันถอดไม่ได้ มันเหมือนมัน เสียบมาหมดเลย แล้วต้อง รื้อขามันออก แล้วก็เอาฐานตัวนี้ไปใส่นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ แกะขามันออกเลย ตัดใกล้ๆตรง อันนี้นะครับ ซึ่งของเดิม ที่เหลืออยู่เราอาจจะต้องได้ใช้อยู่นะครับ หามุม บางทีเรา ก็ต้องใช้ของเดิมก็ได้นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยาวอยู่ ผมจะแกะตัวนี้ดูนะครับว่ามันสามารถย้ายไปใช้ แท่นนู้นได้ไหม อื่นแล้วก็มา หาตำแหน่งกันก่อนนะครับ ตำแหน่งตัวนี้มัน อยู่อย่างนี้นะครับ อยู่อย่างนี้ครับ เราจะได้วาง ปั๊มได้ครับ ผมจะเอามาชนด้านนี้นะครับเพื่อเหลือช่องว่างด้านนี้เพื่อจะได้เอา กล่องพลาสติกวางนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ มาร์กนะครับ มาร์กรูเดี๋ยวเราไปเจาะครับ ครับหลังจากเจาะเสร็จก็มาติดตั้งนะครับติดตั้ง ไอ้น็อตค้ำเนี่ยได้แค่3ตัวนะครับผมขันขาดไปตัว ครับ เราต้องถอดทิ้งเลย ครับแล้วก็จะมายึดกับไอ้ตัว ปั๊มนี่นะครับ เจาะรูเยอะไปหน่อยครับเจาะพลาด วางนี้ครับวางนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามายึดน็อตกันก่อน ตั้งแล้วนะครับนี่ ติดตั้งฐานใส่กับปั๊มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเอามา ติดตั้งกับเครื่องนะครับ วางตำแหน่งเดิมได้นะครับ ตำแหน่งเดิม โอเคครับ ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเทสกันนะครับ นะครับ ได้นะครับนี่ ไว้ค่ำนะครับ มันจะดูดเวลาเราเป่าความร้อนแล้วเราจะใช้ตัวนี้ดูด เดี๋ยวผมใช้กล่องเดิมของมากับเครื่องเลยดีกว่าครับกล่องใหญ่ใส่ไม่ได้ มันจะยัดใส่ตรงนี้ได้ ครับติดตั้งเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะ สองท่อนะครับไป ปรับแรงดันแล้วก็ผ่านโฟล์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ เปิดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เสียงใช้ได้นะครับเสียงนิ่ม ครับ โฟขึ้นนะครับโฟขึ้นแล้วแต่ว่าปั๊มไม่แรงเท่าไหร่นะครับโฟได้แค่15พอใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะประกอบไว้ใช้งานต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ